ปกติแกะนี่คือตรงซี่โครงนี่คือถือเป็นจุดพีคไหมพี่
สวยงาม จุดพีคคือนุ่มสุดนะคะแล้วหวานหวานเจี๊ยบถ้าเราเอาแกะคุณภาพดีเนี่ยนะคะ
อืม อืมฮึ
ซึ่งเวลาเราไปซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ มองหาป้ายดาโกต้านะ
มาหนูทิ้งให้ อ่า
แล้วก็ไปบอกเพ่ขอแกะ rack หนึ่งนี่นะคะ
เขาจะได้เป็นอย่างนี้
เนี่ยจะได้ rack อย่างนี้ คราวนี้เวลาเราจะหั่นนะคะ อย่าวางคว่ำอย่างนี้แล้วหั่น เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปชนกระดูกนะคะเราไม่เห็นกระดูกเปิดมาด้านนี้แล้วลองจับมาว่าอ๋อกระดูกเขาอยู่ไหนสองซีกนี้เราก็หั่นระหว่างกลางได้อ้าวเห็นไหมขนาดเห็นแล้วยังแบบ
อ๋อ เราจะเห็นซี่ของเขา
ยังเบลอ
ไม่รู้นะครับอันนี้ไม่รู้นะครับผม
อันนี้นะคะก็นิดหนึ่งหู
โอ้ย
ยจ้าป้าจ้าป้าจ้าป้า
เนื้อเขาแบบแดงแบบเนื้อเขาจะแดงแดงกว่าเนื้อปกติที่เราเห็นนะมันเหมือนกับ
เนื้ ออะไรที่แดง
มันเหมือนเนื้อวัวที่ คือเวลาออฟเห็นแบบ
อ่า
อย่างเนื้อวัวพี่สีเขาจะไม่จะเป็นโทนเนี้ย
อ่า อ๋อมันจะแดงแบบแดงแบบแดงแดงใช่ไหม
อืม ใช่ใช่ใช่
ทำไมมันเป็นโทนนี้รู้ไหม
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะมันเก็บไว้นาน
โอเค
มันเก็บไว้นานแกะสัตว์พวกเนี้ยฆ่ามันปุ๊บแล้วจะทานเขาไปเลยจะไม่ดีเพราะว่าเนื้อเขายังช็อกอยู่ และเนื้อเขาจะเหนียวเขาต้องให้พัก
อ๋อเหรอ
เหมือนถ้าใครเอาเธอมาแบบเธอตกใจใช่ป่ะเอ้ยเอ้ยอะไรก็ช็อกเกรงเกรงก็ต้องไป
มาแบบ เฮ้ย เราช็อกเราเกรงเราเกรงเกรงแล้วจะแข็ง
ให้เธอพักสักพัก
อ๋อพักตอนตายไปแล้วนั่นแหละ
relax ใช่พักตอนตายนี่นะคะแล้วก็จะได้สีเนื้อที่สวยงามนะคะ
ครับผม
ถ้าแดงสดแดงแบบแดงลิปสติก Russian Red ของ MAC Cos อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ไม่ได้นะคะ เนื้อจะค่อนข้างเหนียวนี่ขนาดทำไมกระดูก
อืม พยายามจับกระดูกแล้วนะ
ทำไมวันนี้ดิฉันมีปัญหากับการหั่นแกะนิดหนึ่งนะคะ จะกินเลยเหรอ
ขอดมหน่อย
ขอดมก่อนนะคะ
โอเค
โอเคนะคะ
ครับ
คราวนี้ง่ายๆเลย แกะมันต้องมีตัวเครื่องเทศที่เป็นพระเอกอยู่แล้วคือ
นั่นก็คือ
เตเรว
โรสแมรี่นั่นเอง
โรสแมรี่นะคะ ดึงออกมาปราดอ่ะสับสับสับเลยฮะสับนะคะ
เดี๋ยวหนู โอเค
สับไปเลยนะคะ แล้วเราก็จะใส่พริกไทยดำนะคะ ในแกะของเราพริกไทยดำ
วิธีการสับนะครับไม่ใช่ว่าคุณจะมาแบบต้องทำตัวให้ขนาน
โง่โง่ดงดงนะคะ
ไม่ได้นะฮะคุณต้องมี skill นิดนึง
ต้องมี skill นิดนึงนะคะอ่ะขอใส่นี่ด้วยค่ะซีอิ๊วขาวของบ้านเราเนี่ยนะคะ
ครับผม
ก็แล้วก็เกลือหน่อยนะคะ เกลือนิดนึง
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวรอ โรสแมรี่ของ
เรื่องสับๆอ่ะ
ออฟฟี่บันนอฟฟี่
เรื่องสับๆอ่ะบอกผมเลย
เรื่องสับๆบอกทำไมอ่ะ
นี่
มันเป็นยังไง
ก็แค่อยากให้บอกไม่มีอะไรไม่ได้เตรียมมาพี่อันนี้ไม่มีมุก
จบอะ
เออเซ็งเลยอะ
จบอะจบอะจบอะอ่ะใส่มา
โอเคนะพี่อย่างนี้ประมาณนี้นะ
จ้าสวยใส่มา
โอเค
ใส่มา
บาย
ครับอ่ะคลุกให้เข้ากัน
งานนี้น้องขอได้ไหมน้องชอบยี่ยี่อย่างเงี้ย
อะไร ยี่ยี่เหรอ
เออได้ดิ
ชอบอะไรแบบเลอะเลอะเทอะเทอะ
ใช่หนุกดี
ชอบใช่ไหม
ครับผม
อ่า
อ่า
ได้ไหมเข้าเนื้อไหม
น่าจะเข้านะพี่ผมพยายามยัดยัดเข้าไปนะ
ได้จะเข้าแล้วนะ ยัดยัดเข้าเนื้ออ่ะเสร็จแล้วเอาไปทอดในน้ำมันพืช
โอเคฮะ ทอดเลยเหรอ่ะ ปาดน้ำมันนี่ต้องร้อนมากใช่ไหมพี่
ร้อนแต่ก็อย่าร้อนเกินไปไม่งั้นก็จะไหม้นะคะแล้วก็จะไม่ สีจะไม่สวยงาม
เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยเนื้อแกะมันไม่ใช่ว่าแบบทุกบ้านเขาจะมาประกอบอาหารกันอะไรนะมันเลยแบบดูไม่ค่อยชินกับ
ใช่ อ๋อ ดูไม่ค่อยชินนะเหมือนการแกะหรือว่าเนื้ออะไรก็ทอดเหมือนกันล้างมือไหมน้องดมดมก่อนดมก่อนหอมไหม
ใช่ ก็ดีนะฮะ หอมแท้
หอมแพะเอ้ย
หอมมากหอมมาก
หอมตัวโรสแมรี่ตอนนี้นะคะในห้องส่งเราห้องสตูดิโอเราก็ได้กลิ่น
ใช่ฮะ อบอวนนะ
โรสแมรี่
อบอวน
แกะนี้ไม่มีกลิ่นนะไม่สาบเท่าแบบที่ทุกคนเขาว่ากันนะฮะ
อ่าใช่ผมเคยได้ยินมาว่าเนื้อแกะเนี่ยมันสาบมาก
ใช่ไหม อืมใช่
แล้ว แต่นี่ก็ดูผมไม่ได้รู้สึกว่ามันผิดแผกอะไรเลยนะ
อืม
มันดูโอเคมาก แต่ว่าโรสแมรี่นี่ก็คือยังไงก็เข้าไปดับกลิ่นอยู่แล้วถูกไหม
ดับกลิ่นอยู่แล้วแล้วแกะ lamb เนี่ยมันแบบ มันเด็กอ่ะถ้าเราเอาแบบ
อืม
sheep สิ mutton mutton ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า mutton
มาเทน
คือแกะแก่
แกะแก่
แก่แก่เนื้อมันน่าน่ะสาบแก่แล้วมันเหม็นสาบมันต้องเด็กๆอ่ะใช่ปะ
แก่ ไม่โอเค อ่ะต้องอ๋ออ๋อเด้เข้าใจไหม
อ๋ออ๋อต่ำกว่า 25เกิน25 แก่
อ๋ออ๋อ แก่ไม่เอาเอาอ๋ออ๋อจบนะจบป่ะโอเค
ทำไมแก่แล้วมันเป็นไง
ผมไม่พูดถึงแกะ
<laughs>
พี่เอามา inner กับเรื่องตัวเองอะไรหรือเปล่าเนี่ย ไม่เอาดิทำอาหารอารมณ์ดีๆดิ <laughs> เดี๋ยวแกะเนื้อเกรงพี่เดี๋ยวแกะเนื้อเกรง <laughs> มา
25นี่
เดี๋ยวน้องน้องจัดการเลยกันนี้
อ่ะจาน
ไม่ต้องพลิกบ่อยใช่ไหมพี่เมย์
ไม่ต้องพลิกบ่อยพลิกไปพลิกมาเนี่ย
อุณหภูมิน้ำมันเนี่ยมันจะลดลงทำให้การสุกมันช้า
เฮ้ยภูมิใจนะเนี่ยรู้สึกว่าสมองเธอมันโอเคนะ
ทำงานดี
มันโอเคนะโอเคใช้ได้
ผมโตขึ้นมากับ การเรียนรู้ที่รวดเร็ว
เนื้อแกะนี้เราควรจะทานแบบไหน
ก็เคี้ยวกลืนไหมพี่ทานแบบไหนดีอะ
อืม
<laughs> ผมไม่รู้อ่ะจริงๆผมไม่รู้คือโดยปกติแล้วอย่างที่บอก ผมไม่ได้มาเจออาหารที่เป็นเนื้อแกะไม่เคยไปสั่งกะเพราแกะตามร้านไหน
อ่า อ่าแกะเนี่ยนะคะเหมือนสกินเวลากินสเต็กเขาจะถามว่าเรารับแบบไหน medium medium rare แล้วก็
อ่า ครับ
well done well done ก็สุกมากแข็งแบบจะแข็งนะคะแต่แกะเนี่ยควรเป็น
เดี๋ยวดัน จะแข็งเลยฮะ
medium นะถ้า rare มันจะแดงไปคนจะตกใจ
มันจริงไหมพี่เมย์เวลาเขาผมเคยได้ยินมาเชฟเคยไม่รู้เชฟคนหรือเปล่าเขาบอกว่าเวลาดูว่า
อ่ะ อ่ะ
เนี่ยลองเช็คจากนิ้วของตัวเองใช่ไหม
ถูกต้องดีดนิ้วตัวเองใช่ตรงอันนี้ก็คือนี่คือ
อันนี้
rare ถ้าจิ้มอย่างนี้คือ rare เหมือนแบบถ้านิ้วเดียวก็คือ
อ่า รา
medium
อ่า
อันนี้2นิ้วก็คือ well done นะคะลองจิ้มดูแต่ถ้าจิ้มแล้วอย่างเงี้ยมันคือตรงไหนนี่คือเริ่ม rare แล้วเนี่ย rare นี่เริ่มมานี่มา
อ่า อ่าโอเค แร อ่า
medium แล้วนี่มา medium แล้ว
อ่าแร แรดูนะแรดูดูแรดูแลแลกันหน่อยโอเคขึ้นเลยฮะ น่าจะเด็ดเฮ้ยสวยแล้วว่าแค่อยู่บนจาน
ออกมา
สีขาวแจ่มๆ จะทำให้เลอะทำไม
ท่านผู้ชมนะคะ อย่านั่งจิ้มเอามือจิ้มเข้าไปในน้ำมันร้อนๆนะคะ ไม่แนะนำนะคะ
เออ
นอกจากว่า
คุณจะแบบ
อันนี้บ่งบอกถึง
ความด้านชา
ความ ด้านหรือ bright หรือว่าฉลาดนิดหนึ่งนะคะ เด็กๆดูที่บ้านอย่านะคะ อย่าเอาไปมือไปจิ้มอย่างพี่ออฟเนี่ยนะคะ ไม่ได้ไม่ดีนะคะ
ผมโง่
ผิดอย่างแรงๆนะคะ
พี่กำลังจะบอกว่าผมโง่
พี่กำลังอุตส่าห์พูดแบบสุภาพนะน้องน้องก็บอกว่าหนูน้องน้องน้องโง่
โอเค ลืมมันไปเถอะพี่อันนี้ออกไปเลยนะผมปิดเตาเลยนะผม โอเค
โอเค
ระวังนะเดี๋ยวมันจะร้อนเฮ้ยสวยว่ะพี่
ง่ายเปล่าอ่ะ ง่ายป่ะ
แค่นี้เลยเหรอ
แค่นี้
เอ้ยไม่ต้องมีอะไรแล้วเหรอ
ไม่ต้อง
เฮ้ยเด็ดดวงอ่ะ
แล้วก็ถ้าจะทานกับเขาเรียกอะไรนะ ถ้าจะทานกับมิ้นท์ซอสก็ได้ ถ้าจะทานเปล่าๆก็ได้
ครับผม
คืออาหารฝรั่งมันไม่ได้ยาก
เฮ้ย คือเขาไม่ได้มามากมายเครื่องปรุงเหมือนบ้านเรา
คือ เขาไม่ได้เครื่องปรุง บ้านเรามันแบบเครื่องปรุงแบบมหาศาล18 ล้านอย่างใช่ป่ะ
อือหือ
เนี่ยมันยากไงแค่อาหารฝรั่งแค่รู้ว่าเนื้อพันธุ์นี้มันจะต้องทำอย่างนี้อย่างนี้มันต้องทำอย่างนี้
วัตถุดิบ อืม
แค่นี้พอเรากินแบบธรรมชาติรสชาติของเขาอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องแบบไปใส่อะไรวัตถุดิบก็ดีอยู่แล้ว
อ๋อ อืม
เราอย่าไปปรุงรสปรุงแต่งให้เขาเป็นอะไรที่
ให้เขาผิดเพี้ยนไปจากที่เขาเป็น
ใช่ เราให้โอกาสให้เขาเป็นอย่างที่เขาเป็นดีกว่า
จงทำดีจงทำดีจงทำดี
อ้าว
โอเค
แกะ
แกะครับผมแกะเลยนะ
แกะเลย
ผมจัดเลยนะเอาเฮ้ย
ตัด อ้าว เอาเลยเอาเลยเอา
โอเคหนูนะอันนี้ของหนูอันนี้ของหนู
อันนี้ของเบ้
โอ้โห
Cheers
Cheers
โอ้ยปิดได้
เฮ้ยมันฉ่ำมากพี่เมย์ ปกติผมไม่ค่อยกินไม่ค่อยหรือไม่เคยวะแต่ไม่ค่อยเนื้อแกะไม่ค่อยแบบผ่านแบบ
อืม
ลำไส้ผมเลย แล้วเนี่ยพอกินแล้วที่เขาบอกว่ามันมีสิ่งสุกสาบเนี่ย
อืม อืม
ไม่มีนะ
อืม
รู้สึกว่ามันมีเสน่ห์ของเนื้อมันเองดูแบบ
อืม
อาจจะมีกลิ่นอะไรสักอย่างที่มันเป็นแกะอะ
อืม
แต่มันอร่อยแล้วก็มีกลิ่นโรสแมรี่แล้วมันหอม
อืม จ้าบมากเลยครับ
ครับผม
ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวไปทำ fried brie กินกับ mango chutney
โอ้โหชื่อยากอีกแล้ว
ชื่อยากอีกแล้วไม่ต้องห่วง เดี๋ยวทำให้กิน เดี๋ยวไปลองกันนะช่วงหน้าครับ
ครับผมแกะเลย
ช่วงสุดท้ายนี่นะคะ เราจะทำ brie fried brie with mango chutney mango chutney ก็เหมือนยำมะม่วงนะคะ อาหารคนแขกจะนิยมก็ทานกับอาหารของเขา แต่ทานกับบรีทอดนี้อร่อยที่สุดเลย วันนี้จากบริษัทจากโคต้าส่งมาให้เราบรี ชิ้น ขนาดนี้เลย เอาไปทำอะไรดีนะคะท่านผู้ชมไปเก็บกินกับองุ่นอย่างเดียวก็คงเลี่ยนเลยอยากจะโชว์วิธีทำเป็นบรีทอดนะคะก่อนที่เราจะทอดบรีเราจะต้องเคี่ยว mango chutney ของเราซึ่งเราจะใส่ส่วนผสมของขิงนะคะเราจะใส่ขิงนิดนึง อ่ะฮะและมะม่วงนะคะไม่ต้องห่วงถ้ามัน ไม่สุกไม่หวานเท่าไหร่เพราะว่าอันนี้เราแค่จะเคี่ยวให้มัน เป็นเหมือนน้ำมะม่วงแล้วเดี๋ยวเราใส่น้ำตาลเข้าไป ใส่เข้าไปจบข่าว แอนกระเทียมนิดนึงขูดเข้าไปนะคะ นิดเดียวนะคะเสร็จแล้วใส่หอมใหญ่ นิดเดียวนะคะเพื่อให้มันมีความเผ็ดนิดหนึ่งนะคะใส่คิวเมนนะคะ และก็ใส่ mustard seed หน่อยค่ะ วับ และโรยด้วยน้ำตาลทรายแดง คราวนี้เคี่ยวรอไปก่อนนะคะใช้เวลานิดนึงให้มันเคี่ยวไปเหมือน texture เหมือนแยมตอนนี้เราก็มาทำตัวบรี ตอนนี้นะคะเวลาจะเอาบรีมาทอดกรอบหรือว่าอะไรก็ตามที่ชุบเกล็ดขนมปังมันจะเป็นสูตรว่าแป้งไข่และปังนะคะเราต้องเอาบรี ยักษ์ใหญ่ของเราโอ้โห กินปีหน้าก็ไม่หมดนะคะท่านผู้ชม ถ้าอยากได้บรีนะคะเดี๋ยวจะส่งไปให้ เดี๋ยวเราจะหั่น สวยงามดูไส้เนื้อข้างในสวยสีเหลืองนะคะอ่ะ เก็บไว้นะคะตอนนี้เราก็เอาน้ำมันมะกอกตั้งกระทะไว้นะคะตั้งกระทะให้ร้อน โอเคครับบรีของเราก็จะชุบแป้งก่อน ชุบแป้งก่อนนะคะ ชุบแป้งให้หมดทุกด้าน นะคะ แล้วก็มาชุบไข่ ชุบไข่ชุบไข่ชุบไข่ ให้ทั่ว แป้งมันจะทำให้ไข่มันเกาะแล้วตัวไข่มันก็จะทำให้เกล็ดขนมปังมันเกาะนะคะแล้วเสร็จแล้วก็ใส่เกล็ดขนมปัง ครับผมตอนนี้นะคะเราก็ทอดบรีของเราเกือบสุกแล้วตอนนี้ขอเรียกน้องออฟมากินหน่อยไหมอะออฟปี้
จ๋ารอนานแล้วพี่
เอ้ ยนี่นะคะ mango chutney พี่เคี่ยวเป็นแยมมะม่วงนะ
อ๋อ
อุ้ยกินกับชีสทอดอันนี้เลิศนะคะแต่วันนี้นี่เลยอยากนะคะจะอวด
ครับผม
ในแฟนๆรายการนิดหนึ่งนะคะสำหรับคนที่มีสูตรเด็ดนะคะสูตรเด็ดของตัวเองเขียนมาใน
จ้ะ
Facebook ของ
รายการ
เรื่องกินเรื่องใหญ่ใบภัทรวรินนะคะอันนี้สำคัญนะคะบอกสูตรเด็ดของท่าน
เรื่องกินเรื่องใหญ่ จ้ะ
พวกคุณมานะคะแล้วถ้ามันเด็ดจริง
โดนจริง
โดนจริงจ้าบจริงปีจริง
เรา เราจะเอามาทำในรายการ
และถ้าทำนะคะนี่เลยค่ะฟลอมาเครื่องสำอางจากประเทศอิตาลีนะคะ gift set มูลค่า 2,500 บาทจะไปที่บ้านท่านทันทีโอ้ทันทีทันใดเลยนะคะ
ทันทีทันใด
เรียบร้อยบรีทอด
ผม ของัดออกมาหน่อยนะว่ามันมีอะไรบ้างนะพี่
ยังอย่าสนใจเหรอชอบใช่ไหม
เออ เอออยากรู้
นี่ มีครีมทาตัวที่ทาแล้วฟรุ้งฟริ้ง
เฮ้ย
มีที่ปัดแก้มมีลิปสติกมีที่ปัดโอ้ยมีรองพื้นมีลิปสติก3-4แท่งแล้วก็มีที่ล้างเครื่องสำอางเยอะแยะมากมายมูลค่า
เฮ้ยมันเยอะอ่ะ ครบเซต
2,500 บาทนะคะ
อยู่กันได้เป็นเดือน
สปอนเซอร์ใจดีของเราท่านอย่าลืมเขียนมาใน
ครับผม
Facebook ของเรานะคะสูตรเด็ดของท่านและเซตนี้อาจจะเป็นของท่านก็ได้นะคะ
ใช่แล้วครับผม
วันนี้บรีทอดของเราไส้ทะลักก็เสร็จเรียบร้อย mango chutney นะคะก่อนที่เราจะล้ำลากันไปขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราบริษัทโจโคต้าครับขอบคุณมากคร
ครัับ
บ วันนี้
ครับพี่
พอละกินเยอะละ
นะ
กลับบ้านพักผ่อนนะคะแล้วเจอกันสัปดาห์หน้าในรายการเรื่องกินเรื่องใหญ่แบบภัทรวรินทร์สวัสดีครับ
ล่ำลากันบ้าง สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
เจอกันนะ
เจอกัน